สบายดีสุขุสุคนนะ
รัวๆพี่น้อง รอครับรอคุณนะคุณใดนะครับผมหรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี
อืม
เอฟ ซี เคยไปหากระปูจับกระปูแล้วใช่ไหมครับผม
อ่า อันนี้คืออะไร
ปูหนีบนะครับผมลองถ้าปูมือเข้าตรงนี้จะหนีบนะครับผมหนีบนะ
ตรงไหนคะเข้า
อันนี้เป็นเป็นปูตัวผู้
อ่า
ดูท้องมัน
อ่า
ถ้าเป็นปูตัวเมียจะ
ท้องลาย
ไม่ลายมันจะเรียบ
อ๋อ นึกว่าท้องลาย
อืมตอนลายคือคนมีลูกแล้ว
ตายแล้ว
ปูตัวเมียนะฮะปูเมียโชน
อืม
อันนี้ปูตัวเมีย ท้องมีฝาแบบนี้
นี่คือ ปูตัวเมียจะมีมีฝา
ครับผมปูตัวผู้จะไม่มีฝา
อืม
แล้วก็ไอ้ก้ามมันจะใหญ่กว่าปูตัวผู้จะก้ามก้ามจะใหญ่
ตัวผู้มันกล้ามใหญ่ตัวเมียจะไม่ค่อยมีกล้ามเหมือนคนเลย
อืม อ่า เราเห็นเคยเห็นปูทะเลตัวใหญ่ไหม
เคยเห็น
เขาจะเหยียบเขาจะมัดใช่ไหมเขาอะ
อ่า
อ่า มัดไม่ให้มันกัดไงเขาเหยียบแล้วเขาจะมัดมัดเชือกมัดมัดไว้แต่ของเรา
อ่า อ่า ทำยังไง
ใช้วิธีการล็อกก้ามปู
ล็อก
อืม
จับเอาไว้แบบนี้
ไม่ใช่นี่คือนะปุ๊บนะ
อ่า
หักเอาเอาเอาแหลมๆตรงเล็บตรงตีนเล็กๆมันอะเนี่ย
อ่า อ๋อ
เอ๊ะเอ๊ะ
อ่าอ่าอ่า อันนี้คือ
เอาอย่าอย่าอย่านะนี่
อ่า หักเอาตรงตีนมันเล็กๆนี่นะ
แล้วกดไอ้ก้ามคนนี้ลง
อืม
อืม แทงนี่ไป
อืม
นี่
อืม
จบเลย นี่
มันจะไม่หนีบเลยมันจะล็อกไว้เลย
ใช่เลยฝั่งนี้ฝั่งนี้เหมือนกันนี่นี่จบเลย
อ่า เอ้ยยา อ่าโชว์โชว์อีกทีหนึ่ง อ่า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 
ทำอะไรได้ปูขึ้นนี่ ฝั่งนี้เหมือนกันนะหักหักเอาตีนตัวนี้เล็กมัน
อ่า อ่า
ปั๊บ กดลงปุ๊บ
อ่า
ล็อกไว้
อืม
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 จบ อะไรไม่มีอะไรอะไรปูไหนทำไมไม่ไม่พิษเลยอ่ะ
อ่า
เออ เอ๊ะดูดูดูอย่าดูก่อน
อ่ะเดี๋ยวเช็คของก่อน
เออเอาดิ
นี่นะท่านผู้ชม
เอาใส่หำก็ไม่กัดอ่ะ
เออ
หำคนอื่นนะหำเราอย่าใส่นะ
เออ <laughs> นี่คือสูตรที่ไม่ไม่ให้ปูกัด
อ่า อ่าจบเลย
ก็คือล็อกมันไว้
อืม
ล็อกตรงก้ามมันนี่
จบเลย
มันจะขยับเขยื้อนไม่ได้
เอออ่าอ่าใส่ปากใส่ปากใส่ปากมาดิ
กัดดิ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  อืมอืมเฮ้ย
นี่จบเลย
เอาเอาใส่ขวดไว้ เดี๋ยวเอาไว้ใช้พรุ่งนี้
อืมนะ
อันนี้คือสูตรทำยังไงไม่ให้ปูกัด
ใช่ล็อกล็อกก้าปู
ล็อกก้ามปูไว้ ถ้าเป็นอ่าปูทะเลเห็นเขาเอานางนางยางเนาะมัดไว้
อืม ใช่มัดมัดขาไว้
แต่ว่าเราเนี่ย ไม่ได้มัดขาแต่ว่าล็อกล็อกไม่ให้มันกัด
ไม่ถึงขนาดมัดมันเล็กไงมัน ล็อกเลย
เออเอา
อืม โอเคนะ
นี่ครับโน่นโน่นโน่นอีกตัวหนึ่งนะไอ้พวกปูแดงนี่เอาเอาใส่ด้วย เออปูดำอันนี้ล่ะ
อืม
นี่ด้วยดิ นี่ด้วยพี่บัง
อืมอืม อืมอืม
เอาไว้ใช้พรุ่งนี้
มานี่เราใส่กับดักนะโอเคครับคลิปนี้ก็
อืม
เป็นวิธีการล็อกก้ามปูไม่ให้ปูหนีบ
อืม
ปูหนีบอีปิอีปิอีปิ
มันเจ็บหลาย
ไม่มีหนีบครับผม เอฟ ซี ครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับรอครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ